วันนี้ช่อง ACT Louis Marie จะกลับมาอีกครั้งกับคลิปทดสอบสังคม โดยสิ่งที่เราจะไปทดสอบกันวันนี้คือ จะให้หลิว ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงาน ACT Louis Marie และเคยรับบทเป็นขอทานในคลิปขอทานขอเงินขอทานในคลิปแรก ในวันนี้หลิวจะทำตัวน่าสงสาร โดยแต่งตัวเป็นขอทานเข้าไปขอเงินแม่ค้าหรือพ่อค้าจำนวนเงิน หนึ่งร้อย บาท และเราจะมาดูกันว่าแม่ค้า พ่อค้าที่เห็นหลิวเข้ามาขอทานนั้น จะสงสารหลิว หรือรังเกียจหลิวกันแน่ ถ้าพร้อมแล้วพวกเราไปชมกันได้เลย
แล้วตอนนี้นะครับเราก็จะออกไปร้านค้าร้านแรก เราจะมาดูกันว่าวันนี้ร้านค้าแต่ละร้านนั้นจะให้เงินหลิว หนึ่งร้อย หรือเปล่านะครับ ถ้าเขาให้เราก็จะซื้อของเขาเป็นการตอบแทน แต่ถ้าเขาไม่ให้เราก็จะกลับออกมาแล้วไปร้านอื่นๆกัน โดยที่หลิวอยู่ตรงนี้แล้วหลิวส่งเสียงหน่อยหลิว
สวัสดีครับ
วันนี้ขอทานเราจะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นคือหลิวครับ แต่งตัวมาพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า mission ของเราวันนี้จะสำเร็จตามที่เราต้องการหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับหลิวลงไปแล้วเดี๋ยวจะดูตามแผนนะครับว่าหลิวอะไปขอเงินเขาร้อยหนึ่งครับดูที่เขาจะให้ร้อยหนึ่งเปล่า
พอดีผมจะเอากลับบ้านนะครับไม่มีตังค์เลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยให้จริงๆด้วยให้จริงๆด้วย
คือสังเกตตรงไหน เด็ก
เมื่อกี้มีเด็กมาขอเงินใช่ไหมครับ แล้วทำไมร้านนี้ถึงให้เงินเด็กล่ะครับ ให้ไปเท่าไหร่ให้ไปเท่าไหร่ครับ ให้ไปร้อยหนึ่งโหให้ร้อยหนึ่งไม่น้อยเลยนะ
คือถ้าเรามีแล้วเราแบ่งปันกันน่ะการการแบ่งปันน่ะมันไม่มีคำว่าสิ้นสุด เราอย่าไปคิดว่าเรามีแล้วแค่นิดนิดหน่อยหน่อยๆส่วนต่าง ถ้าเรามีความสุขเขามีความสุข ทุกอย่างจบแล้วครับ แค่มีความสุขพอละ
อืมนะครับแค่นี้เองนะครับข้อคิดง่ายๆแต่เอาไปปรับใช้ได้นะครับผู้ชมดูอยู่ก็เอาไปปรับใช้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณร้านร้านนานพดลข้าวผัดปูสายสามแวะมาอุดหนุนได้นะครับนี่อุดหนุนไปแล้วนะครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับ
นี่ครับอุดหนุนโอ๊ยจ่ายค่าร้านนะ <laughs> โอเคครับ ผ่านไปแล้วร้านแรกนะครับก็เขาให้เราครับแล้วเขาก็ให้ข้อคิดดีกับเราด้วยนะครับร้านร้านหน้านพดลข้าวผัดปูสายสามครับรู้สึกดีครับที่เขายังจะช่วยเหลือ คนในสังคมอยู่ความคิดเขาดีมากเลยไปดูร้านที่สองกันดีกว่าครับ
โอเค
ตอนนี้เจอร้านชื่อร้านเจ๊เล้งก๋วยจั๊บน้ำข้นครับเดี๋ยวไปร้านเจ๊เล้งกันว่าเขาจะให้เงินหลิวหรือเปล่าไปดูเลยครับ
เดี๋ยวลงไประวังนะเตรียมตัวด้วย
ครับผม
อ่ะโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงรอ
อ่านะครับเออคือผมขอเงินร้อยหนึ่งได้ไหมครับผมจะเอากลับบ้านนะครับบ้านผมอยู่ต่างจังหวัด
โอ้ที่ใกล้
มาครับ ครับผม
อยู่บ้านอยู่ไหนกันเนี่ย กินข้าวยัง
อ่ายังครับแต่ว่า
เข้ามานั่งกินก่อน
อ๋อไม่เป็นไรครับคือผมรีบกลับมาแม่ผมอยู่ต่างจังหวัดเขารอผมอยู่ครับ
ไม่แล้วแล้วหนูกลับยังไงร้อยหนึ่งมันจะพอเหรออยู่จังหวัดอะไร
เอ่อ อยู่แถวแถวสมุทรสาครครับ
แล้วหนูมาหางานทำหรือปะเนี่ยหรือว่าอะไรเรียน หนูเรียนอยู่ไหมครับ
เอ่อ ก็ไม่มีงานทำอะครับเพราะว่าเขาบอกว่าผมยังเด็กอยู่ก็เดินเป็นขอทานร่อนเร่อยู่แถวเนี้ยครับ
นั่งกินก่อนสิไม่ต้องรีบหรอกแล้วกลับไปยังไงแถวนี้จะจะแล้วจะนั่งรถอะไรไปแถวนี้รถมันไม่ค่อยมีนะ
คงต้องเดินหารถตู้แถวเนี้ยครับเผื่อ
รถตู้แถวนี้ไม่มีหรอกพี่จะบอกให้เลยแถวนี้ไม่มีรถนะหนูจะไปยังไง
มีเหตุการณ์ที่เราก็ไม่ได้คาดคิดจะเกิดขึ้นครับ เพราะเราต้องการแค่เป็นตัวเงินมา แต่ป้าไม่ให้เงินครับ ป้าเลือกที่จะให้ของก็คือให้ก๋วยเตี๋ยวกินครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้หลิวนั่งกินอยู่ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือก็ต้องไปตอบแทนคุณป้าอีกแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้มาเป็นตัวเงินแต่มาในรูปของของก็คือเป็นการตอบแทนน้ำใจดีที่ป้าร้านก๋วยเตี๋ยวมีให้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปขอบคุณเจเล้งกันครับ ไปครับ โอ้ตอนนี้ลมแรงมากผู้ชมครับฝนจะตกแล้วแล้วก็มืดมาก เมื่อกี้
มันมีลุงคนนึงเดินไปมา
เมื่อกี้มีเด็กมาขอเงินร้อยหนึ่งใช่ไหม จะกลับบ้านใช่ไหม จะกลับบ้าน จะกลับบ้านนะครับ แล้วทำไม แล้วทำไมที่นี่ไม่ให้เงินแต่เลือกใช้ก๋วยเตี๋ยวแทนล่ะครับ เมื่อกี้
มันมีลุงคนนึงเดินไปมา
เมื่อกี้มีเด็กมาขอเงิน
ถ้าเมื่อกี้ทุกคนสังเกตดีๆนะครับ ในคลิปทุกคนจะเห็นว่าหลิวอะวิ่งไปไหน คือเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนที่หลิวได้เข้าไปขอเงินกับแม่ค้า แต่แม่ค้าปฏิเสธ แต่ว่าจะให้เป็นกินก๋วยเตี๋ยวแทน แต่ว่าข้างๆหลิวนะตอนนั้นจะมีลุงอยู่คนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะ แต่ว่าในคลิปอะกล้องไม่สามารถจับภาพได้ ซึ่งตอนที่แม่ค้ายื่นก๋วยเตี๋ยวให้หลิวทานสักพักหนึ่งลุงคนนั้นก่อนที่จะออกไปจากร้าน ได้เดินมาให้เงินหลิวหนึ่งร้อยบาท แต่พอพวกผมกับมัสยอดเดินเข้าไป ลุงคนนั้นก็ได้เดินหายไปแล้ว แต่โชคดีที่ในคลิปตามที่ทุกคนเห็นคือหลิววิ่งตามไปก็ยังตามทันอยู่ เพื่อเห็นภาพทุกคนไปดูคลิปนี้พร้อมกันครับ
กูว่ามันมากับกวนนี้แน่ๆเลยหน้าตาผิวพรรณ ไม่เป็นไรลูกเราคนไทยเหมือนกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันลุงไม่ได้รวยเจ๊เจ๊เจ้าของร้านเขาก็ใจดีเมื่อกี้เขายังจะช่วยเลย
เออ อ๋อลุงคนนี้ให้เงินร้อยหนึ่งเลยเหรอครับโอ้โห
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากมากเลยครับ เจเล้งครับ จริงๆแล้วเราแค่เราเราแค่ทดสอบไปเฉยว่าผู้เอ่อผู้ประกอบการเนี่ยจะมีความเมตตาต่อคนทั่วไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ที่ที่ช่วยเหลือเด็ก
ได้จ้ะ
แต่ผมจะตอบแทนเจเล้งครับ ผมจะอุดหนุนสินค้าเจเล้งโดยการซื้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บไปด้วยครับผมขายถุงเท่าไหร่ครับเจเล้ง
ขายสามห้าเองธรรมดาที่เจ๊ที่น้องกินอ่ะพิเศษสี่สิบห้าเต็มเลย
แล้ว นี่ อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยมากอร่อยมากนะครับโอเค งั้นอุดหนุนอุดหนุนสี่ถุงครับพิเศษสี่ถุงเลย
ได้ไม่ไปนั่งทานดูอ่ะฟรีนะ
ครับ เดี๋ยวต้องไปที่อื่นต่อ <laughs> ครับผม
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวนั่งให้
ขอบคุณมากมากครับเจเล้งครับไม่ทราบว่าอยากจะถามนิดนึงนะครับเจเล้งให้ฝากผู้ชมนะครับว่าเรื่องของการช่วยเหลือกันในสังคมปัจจุบันนี้เจเล้งคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
จ้ะ สังคมเนี่ยมันผ่านไปได้ไงไม่ว่าจะเจอโรคโควิดหรือจะเจออะไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยแต่แต่สำคัญที่สุดคือน้ำใจ ค่ะ
ครับ
คือคนเราต้องมีน้ำใจค่ะ คือตอนนี้เราขาดน้ำใจมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนิดๆหน่อยๆเลยอย่าไปคิดอะไรมาก อย่าไปคิดว่าเขาจะเอาไปทำไม่ดีอะไร มันอยู่ที่ใจคุณค่ะ ถ้าคุณให้ให้เลย เขาจะเอาไปทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขาอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองค่ะ
ครับฝากผู้ชมนะร้านเจเล้งอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงพุทธมณฑลสายสามค่ะ ตรงข้ามบ้านทองหยอดนะคะ
บ้านทองหยอดก็แบดมินตันบ้านทองหยอดนั่นเองนะครับแวะมากินได้อร่อยมากครับนี่
ใช่ใช่ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับไงขอบคุณเจเล้งมากครับมาอุดหนุนครับ
จ้าขอบคุณค่ะอุ้ยค่ะ เดี๋ยวทอนตังค่ะ
ครับเมื่อกี้เจเล้งนะครับเขาก็ให้ก๋วยเตี๋ยวหลิวมาหนึ่งชามแล้วก็จะให้เงินด้วยแต่ว่าปรากฏว่าก่อนหน้าที่เจเล้งจะให้กินก๋วยเตี๋ยวนะมีลุงคนนึงนะครับก็ให้เงินมาแล้วร้อยหนึ่งซึ่งเขาเป็นคนที่มีน้ำใจมากนะครับเขาก็ไม่รู้หรอกว่าหลิวมามาร้ายหรือมาอะไรเขาบอกว่าอยากจะให้ก็ให้เห็นไหมครับความรู้สึกที่เราอยากจะให้ก็ให้ไปเลยโดยที่ไม่ต้องมาคิดมากว่าเขาจะมาหลอกเราไปคิดซับซ้อนว่าเอ้ยเขาจะเอาไปทำอะไรหรือเปล่าคืออยากให้ก็ให้ไปเลยแค่นั้นเองที่ความรู้สึกเราความรู้สึกแรกเอาล่ะตอนนี้ฝนตกผู้ชมดูฝนฝนตกแล้วนะครับตกหนักด้วยเพราะฉะนั้นเราจะไปหาร้านกันกลางฝนเนี่ยแหละครับดูซิว่าในท่ามกลางสายฝนที่หนักๆอย่างนี้จะมีใครช่วยเหลือขอทานจำเป็นของเราคนนี้หรือเปล่า
ตามมาตามมา
พี่ยอดไปเลยพี่ยอด ไปเลยไปไปไป
ผมให้ผมไปตรงไหน
ตามมาตามมาตามมา
อ๋อคุณลุงเอ่อคือผม ผมผมขอเงินสักหนึ่งร้อยบาทได้ไหมผมผมขอเงินสักหนึ่งร้อยบาทได้ไหมผม
ฮะ เอาไปทำอะไรเหรอ
ผมจะขึ้นแท็กซี่กลับบ้านนะครับคือผมเป็นขอทานอยู่แถวเนี้ยแต่ว่าผมเป็นขอทานอยู่แถวเนี้ยแต่ว่าผมวันนี้แบบว่าเขาไม่ให้ตังค์ผมเลยแล้วก็ฝนตกผมก็เลยไม่มีตังค์กลับบ้าน
ฮะ เราอยู่ที่ไหนเหรอ
น้องอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่แถวแถวสมุทรสาครนะครับ
เออไม่แล้ว
มาทำอะไรอยู่แถวนี้
เออ น้องมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
มาหางานทำอะครับพอดีครับผม
เหรอ
แปลกๆนะแล้วคนนู้นอ่ะแล้วคนนู้นอ่ะแล้วคนนู้นอ่ะ
ใช่นะครับ
เหมือนเด็กทองหยอดก็มี
ไอคนที่มาด้วยกันอ่ะ
เมื่อกี้
ไม่แล้วคนนี้ใครอะ
ฮะ คนนี้ใคร ออกมาหน่อยดิ
พี่บิว
เพื่อนกันเหรอ
พี่บิว
มันยังไง
รถรถมา
อ่ะ
เออมาแปลกๆนะ
มอเตอร์ไซค์แล้วจะมีแบบลง
ฮะ
หนูสองคนเนี่ย
ลงเลย
เอ่อก็คืออันนี้มาถ่ายทดสอบสังคมอะครับ
เหรอ
ครับผมของรายการของโรงเรียนก็เอ่ออันนี้มันเป็นอ๋อให้เหรอครับอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผม
ใช่ เหรอ
ไม่เห็นน้อง เห็นน้องหน้าตาแปลกๆไงเอ๊ะแล้วทำไมมาขออย่างเงี้ยมันแปลกๆไง เออ
ไม่อยากจะกลับบ้านแล้วก็ให้ไง
เออไม่ถ้าน้องเดือดร้อนจริงๆให้คือแบบเราเคยโดนหลอกไงเราไม่ไว้ใจคือเราวัดใจกันก่อนเอ๊ะที่ถามอ่ะเอ๊ะใครอ่ะ
ไม่
แปลกๆนะ
เอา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 
เอ้ยแต่เขาจะให้นะเออเขากำลังจะยื่นให้แล้วแต่ว่าเขาเห็นพี่บิวไงเขาเห็นรองเท้าอ่ะ
ผู้ชมครับตอนนี้เราเจอร้านสุดท้ายแล้วครับขอเก๊กเสียงนิดนึงนะครับเราจะกลับโรงเรียนแล้วแต่ก่อนจะกลับเราไปเจอร้านโกปี้โกปี้สยามนะครับโกปี้ร้านกาแฟโบราณครับผมแต่ว่าดูจากร้านไม่น่าโบราณนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านสุดท้ายก่อนกลับโรงเรียนหลิวไปขอเงินด้วยเหตุผลต่างๆนานาที่หลิวจะคิด <laughs> เขาใช้เงินเราหรือเปล่าและถ้าเขาให้เราจะไปอุดหนุนของเขากันแล้วคืนเงินเขาไปไปไปดูกันเลยครับบิวต้องขยับรถไปป่ะเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้เลยป่ะโอเค
อ้าวนะครับคือว่าผมผมผมขอเงินกลับบ้านที่ต่างจังหวัดได้ไหมครับไม่มีเลยเหรอครับผมผม อ๋อเหรอครับเออผมผมผมขอแค่ร้อยเดียวเองได้ไหมครับ ขอขอแค่ร้อยเดียวเองครับนะครับผมผมอยากกลับบ้านไปหาแม่ครับแม่ผมอยู่ต่างจังหวัด ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เมื่อกี้มีเด็กมาขอ นี่ เด็กมาขอเงินใช่ไหม ที่บอกว่าจะกลับบ้านใช่ไหม ไม่มีเงินกลับบ้าน ขอร้อยหนึ่งถามนิดนึงครับทำไมทำไมถึงเลือกที่จะให้เงินเด็กล่ะครับ
เคยแบบไม่มีตังค์เหมือนกันนะคะแต่ก่อนเราทำงานนะคะกลัวเขาไม่มีตังค์กินข้าวอย่างนั้นก็ให้เขามีตังค์กินข้าวก่อน
อ๋อ ก็คือให้เพราะว่าเราเคยประสบการณ์ตรงจากเราใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เราเคยไม่มีมาก่อน เราเห็นคนไม่มีก็อยากจะช่วยเขาเหลือ ช่วยเหลือเขาบ้าง
แต่ก่อนเราเคยทำงานแล้วเราใช้เงินฟุ่มเฟือยอะค่ะ
โอ้โห
นะคะเราก็เลยแบบมีมาม่ากินแค่มาม่าประมาณเนี้ย
กินแค่มาม่า มีแค่มาม่าทาน รู้สึกถึงความยากลำบากเลยใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง เลยเห็นคนเป็นอย่างนี้บ้างก็เลยอยากจะช่วย โอ้โห สุดยอดมากๆเลยครับ อย่างนี้เราต้องตอบแทนครับ อ่ะเดี๋ยวเอาร้อยหนึ่งเมื่อกี้มาก่อนร้อยหนึ่งเมื่อกี้ไหนครับ อันนี้คืนก่อน คืนคืนในความดี แล้วก็เรานะครับจะช่วยอุดหนุนของในร้านครับผม เป็นการตอบแทนครับผม ที่นี่มีอะไรอร่อยบ้างครับ ผมเอาโอวัลตินไข่มุกแก้วหนึ่งอ่ะเดี๋ยวที่เหลือสั่ง ถือว่าเป็นการช่วยอุดหนุนร้านนี้ตอบแทนความดี อ่ะเอาอะไรสั่งเลย วันนี้เรามาถ่ายกันท่ามกลางสายฝนนะครับอ่ะเดินมาให้ดูก่อนว่าสายฝนจริงๆวันนี้ถ่ายทำฝนตกตลอดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เรา เกือบทุกร้านเลยนะครับ เข้าทางเราหมดเลยคือเขาช่วยเหลือเราครับ โดยการให้เงินหลิวนะครับ และที่สำคัญคือข้อคิดที่เหมือนกันเลยก็คือเขายินดีช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่าทุกข์กว่า แล้วก็แย่กว่า ผู้ชมลองสังเกตดูดีๆนะครับตั้งแต่ร้านแรกที่เราไปใช่ไหมครับร้านเจเล้งก็ดีร้านราดหน้านพดลก็ดี หรือแม้กระทั่งร้านน้ำโกปิร้านสุดท้ายเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาเคยลำบากมาก่อน แล้วเขาก็เลือกที่จะช่วยเหลือโดยการให้เงินเลยโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรอยากให้ก็ให้อย่างที่เจเล้งบอกนะอยากให้ก็ให้ไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะมาหลอกเรา ไม่ต้องคิดว่าเขาจะมาเอาเงินไปทำไม่ดีเลยหรือเปล่าไม่รู้อยากให้ก็คือให้เลยนั่นแหละครับคือสิ่งที่เป็นจุดประสงค์หลักของการทำคลิปในวันนี้ ซึ่งก็สอดคล้องนะครับกับท่านนักบุญ Louis Marie นะครับวันนี้ต้องขอพูดนิดนึงผู้ชมครับเพราะว่าช่องเราคือ ACT Louis Marie พูดเกี่ยวกับท่านนักบุญหลุยนะครับเพราะฉะนั้นนักบุญหลุยเนี่ยท่านมีคุณธรรมข้อหนึ่งที่ชัดเจนมากเลยคือการช่วยเหลือคนยากจน แม้ตัวท่านจะไม่ค่อยมีท่านก็จะช่วยเหลือคนยากจนเหมือนกันครับคลิปรายการของเราในวันนี้นะครับมัสเองก็ไม่ได้เป็นคนร่ำรวยอะไรมากนะครับแต่มัสก็ยินดีช่วยเหลือคนที่มีจิตใจดีๆแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ mission ของเราก็จะจบลงที่ตรงนี้นะครับว่าผู้ชมต้องจำไว้นะครับว่าการให้ไม่มีที่สิ้นสุดให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนและที่สำคัญให้แล้วไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเอาสิ่งเราให้นั้นไปทำอะไรต่อเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแค่คิดอยากจะให้ก็ดีที่สุดแล้วนี่เป็นข้อคิดสำหรับวันนี้ครับ